สวัสดีครับนักเรียน เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่แปดวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องมุม นะครับ มุมตรง มุมฉากมุมแหลมและมุมป้าน อ่าอันนี้เป็นตอนที่หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง มุมฉากกันก่อน ในหนังสือเรียนหน้า เท่าไหร่เนี่ย อ่าในหนังสือเรียนหน้า หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ ใช้ประกอบการเรียนนะครับในหนังสือเรียนหน้าหนึ่งร้อยสิบหกให้นักเรียนเปิด หนังสือเรียนได้เลยนะครับ โอเคถ้านักเรียนเปิดแล้ว นะครับ ในหนังสือเรียนสำหรับนักเรียนที่อยู่ในชั้นเรียนก็ให้ดูบนจอนะครับให้ดูบนกระดานสำหรับนักเรียนที่ เรียนออนไลน์ทางบ้านก็ให้ดูที่จอ เขามีตัวอย่างมาให้เป็นมุมอยู่สามมุม มุมแรกคือมุม เอ บี ซี มุมที่สองคือมุม ดี อี เอฟ และมุมที่สามคือมุม จี เอช เค จากรูป เขาถามว่ามุมใด มีขนาดใหญ่ที่สุดและมุมใดมีขนาดเล็กที่สุด ให้นักเรียนเดาก่อนเดี๋ยวจะบอกว่ามุมไหน ให้ยกมือแล้วกันนะครับใครคิดว่า เอ บี ซี อ่า เอ บี ซี คืออันนี้ เอ บี ซี มุมนี้ใหญ่ที่สุดยกมือ หนึ่งคนสองคนสามคนสี่คน สี่คนเอามือลง มุมที่สองมุม D E F ศูนย์คน มุมที่สามคือมุม G H K อ่ะเกือบทั้งห้องเลยเอามือลงเฉลยนะครับ มุมที่ใหญ่ที่สุดคือมุม G H K นะเก่งมากนะครับส่วนใหญ่ตอบได้หมดเลย วัดจากอะไร วัดจากขนาดของแขนของมุมด้านนี้และด้านนี้ ว่าแขนแต่ละด้านมัน กางออก เท่าไหร่ถ้ากางออกมากก็แสดงว่ามุมนั้นมีขนาด ใหญ่ ถ้ากางออกน้อยอย่างเงี้ยกางออกน้อยก็แสดงว่ามุมนั้นเล็กกว่า นะครับส่วนมุมที่กางออก เอ บี ซี ก็กางออกกลางๆก็อยู่ตรงกลางนะครับ อ่ะนี่คือการวัดมุมวัดขนาดของมุม เบื้องต้นเนี่ยเราใช้สายตาดูได้โดยคร่าวๆแต่ ถ้าอยากให้ละเอียดอยากรู้ว่ามันกางกี่องศาเราต้องใช้ไม้โปรเทคเตอร์ซึ่ง บทนี้ นะครับบทนี้เราจะได้ใช้แน่นอน อ่ะในหนังสือเขาให้พับกระดาษตามขั้นตอนต่อไปนี้เอากระดาษมาหนึ่งแผ่น พับครั้งที่หนึ่งพับครั้งที่สองพับ สองครั้ง เราก็จะได้มุมฉาก นะครับ พับสองครั้งเราจะได้มุมฉาก แต่ ตอนนี้คุณครูอัดคลิปอยู่แล้วคุณครูกำลังสอนอยู่กับนักเรียนชั้นป สี่ ทับ อ่ะวันนี้มาสอนป สี่ทับหนึ่งนะครับ ไม่สามารถจะพับกระดาษให้นักเรียน ดูได้เพราะต้องอัดหน้าจอไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์ไม่ได้เตรียมมาเพื่อที่จะพับกระดาษเพราะฉะนั้นให้ดู กระดาษตามหนังสือไปก่อน จะอธิบายอย่างนี้ มุมฉากเราสามารถพบเห็นได้ทั่วไปในชีวิตประจำวัน อยู่ในห้องเรียนนี้หรือแม้กระทั่งนักเรียนที่ดูออนไลน์อยู่ตอนนี้นักเรียนก็ถือ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากอยู่ ถ้านักเรียนดูที่หน้าจอ หน้าจอของเราก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก นักเรียนที่ดูอยู่ที่เรียนอยู่ในห้องเรียนกับคุณครูตอนนี้ ที่กระดานที่จอโปรเจคเตอร์ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือแม้กระทั่งทีวี ที่อยู่หน้าห้องก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากประตูก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหน้าต่างก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหันไปข้างหลังที่โต๊ะก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือที่ตู้ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือมองลงไปที่พื้น ก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกัน สี่เหลี่ยมมุมฉาก นะครับหรือมุมฉาก คือมุมที่กลาง แขนด้านหนึ่งไปแขนอีกด้านหนึ่งเนี่ยกางไปเก้าสิบองศามุมไหนกางเก้าสิบองศาพอดีเป๊ะนั่นเรียกว่าสี่เหลี่ยมอันนั้นเรียกว่ามุมฉาก นะครับมุมฉาก อ่ะมาดูต่อเดี๋ยวจะบอกว่าวัดอย่างไร เดี๋ยวจะบอกว่าวัดอย่างไรนะครับมาดูต่อ นอกจากจะใช้ไม้โปรเทคเตอร์ที่เป็นครึ่งวงกลมแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ไม้ฉาก อ่าถ้านักเรียนซื้อ ไม้โปรเทคเตอร์ มาที่เป็นชุดมันก็จะมีไม้ฉากมาให้ไหนในนี้ใครมีบ้างในห้องเรียนไหนใครมีบ้างขอโชว์หน่อยอ่ะ มันก็จะมีสองแบบฉากแบบนี้ ไม้ฉากแบบนี้กับไม้ฉากแบบนี้ เอามาดูไม้ฉากแบบนี้ก่อนมุมไหนเป็นมุมฉากอ่ะกำหนดให้เป็นมุม A B C มุมไหนคือมุมฉากครับ มุมมุมไหนครับ อ่ะบางคนก็บอก A บางคนก็บอก B บางคนก็บอก C ไหนใครบอก A ยกมือ สองคนมือลง B ซอ E C อ่ะที่เหลือยก C หมดเลยเก่งมากครับ มุม C คือมุมฉากนะครับเพราะฉะนั้นเราอยากรู้ว่ามุมไหนเป็นมุมฉากให้เอาไม้ฉากไปทาบ ถ้ามันตรงกันพอดีแบบนี้พอดีเป๊ะเลยแสดงว่ามุมที่เราวัดนั้นเป็นมุมฉากนั่นเองแต่ถ้าเกินมาเกินมาใช่ไหม ไม่ใช่น้อยกว่าใช่ไหม น้อยกว่าก็ไม่ใช่นะครับ อ่ะมาดูอีกแบบหนึ่ง ไม้ฉากแบบนี้กำหนดให้ A B C ถามมุมไหนเป็นมุมฉาก ใครคิดว่ามุม A เป็นมุมฉากยกมือ หมดทั้งห้องเลยบัดทีนี้เอามือลงเก่งมากครับมุม A เป็นมุมฉาก อ่ะเรารู้ประโยชน์ของไม้ฉากไปแล้วนะครับ หลายคนซื้อมาใช้แค่ไม้บรรทัดอย่างเดียวที่มันเป็นตรงๆไม้ โปรแทรกเตอร์ครึ่งวงกลมทิ้งหรือเอาไปเล่นอย่างอื่นหรือไม้ฉากทิ้งหรือเอาไปทำอย่างอื่น อ่ะคราวนี้รู้ประโยชน์ของมันแล้วนะครับนั่นคือการวัดมุมฉาก มุมฉากเรานิยมเขียนเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เขียนเป็นแบบนี้คล้ายๆตัว L แต่ แขนทั้งสองด้านเท่ากันถ้าเป็นตัว L ด้านหนึ่งมันจะยาวแบบนี้ใช่ไหม แต่ถ้ามุมฉากเขียนแขนให้มันเท่ากันและ ที่มุมให้เขียนรูปสี่เหลี่ยมเล็กๆลงไปด้วยแบบนี้นะครับแบบนี้ อ่านี่คือสัญลักษณ์ของมุมฉาก ถ้าเขียนไว้ ที่จุดยอดมุมใด จุดยอดมุมนั้นคือมุมฉากยกตัวอย่างเช่นมุมนี้ จุดยอดมุมมุมนี้นี่คือมุมฉาก หรือมุมนี้นี่ก็เป็นมุมฉากหรือมุมนี้ นี่ก็เป็นมุมฉากเช่นกัน ถ้าเห็นสัญลักษณ์นี้ มั่นใจได้เลยว่านั่นคือมุมฉาก รู้เลยได้ว่าเป็นมุมฉากคราวนี้มาดูสิ่งของรอบตัวใดบ้างที่เป็นมุมฉากหนังสือใช่ไหมครับ ใช่ จอโทรทัศน์ใช่ไหมครับ อะไรอีกครับในห้องเราที่เป็นมุมฉาก ไม่เอาที่ครูซ้ำกันไม่เอาที่ ไม่เอาที่ครูบอกไปแล้วอ่ะหน้าต่างบอกไปแล้วประตูบอกไปแล้วกระเบื้องบอกไปแล้วตู้บอกไปแล้วโต๊ะบอกไปแล้วจอโทรศัพท์บอกไปแล้วจอโทรทัศน์บอกไปแล้ว จอโปรเจคเตอร์บอกไปแล้ว เอาในห้องเราเอาในห้องเรา กำแพงกำแพงคนนั้น อ๋อกำแพงอ่ะกำแพงตรงมุมก็เป็นมุมฉากอะไรอีก จอคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ อ่ะกระดาษอ่ะพอทีละคนลูกเอาทีละคนครับเอาทีละคน แมสตรงไหนเป็นมุมฉากชี้ อ่ะสายฝน กระดาษสมุดก็เป็นมุมฉากน้องเบส โน้ตบุ๊กอ่ะโน้ตบุ๊กใครโน้ตบุ๊กครูอ่ะเป็นมุมฉากน้องเบล อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อ่ะบอร์ดป้ายนิเทศใช่ไหมครับก็เป็นมุมฉากน้องภูผา กรอบรูปอ๋อเยี่ยมน้องบีม ตอนนี้สอนน้องดีดี อ่านหนังสืออ่ะพอแล้วครับพอแล้ว ส่วนมากก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่เป็นมุมฉากนะครับ อ่านหนังสือก็เป็นมุมฉาก แต่ถ้ามุมฉากมาชนกัน มุมฉากมาชนกันแบบนี้เห็นไหมครับ มุมฉากมาชนกันแบบนี้อ่ะเดี๋ยวขยายให้ดู มุมฉากสองมุมมาชนกันแบบนี้ มันจะทำให้เกิดมุมตรง นะครับมุมตรงมุมตรงคือยังไงมุมตรงก็มุมตรงเลยครับตรงแบบนี้นะครับตรงแนวเลยเห็นไหมครับ ตรงแนวเลยนั่นเรียกว่ามุมตรง เมื่อกี้คุณครูบอกว่ามุมฉากมุมหนึ่งมีขนาดเก้าสิบองศา ครูถามว่ามุมตรงมีขนาดเท่าไหร่ มุมตรงคือสองมุมฉาก ถ้ามุมฉากมุมหนึ่งมีเก้าสิบองศามุมตรงมีเท่าไหร่ครับ เก่งมากครับ สองมุมฉากก็เท่ากับ เก้าสิบบวกเก้าสิบหรือเก้าสิบคูณสองก็เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา นะครับมุม ตรงก็มีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศา มุมตรงก็คือมุม M N S เป็นมุมตรง โอเค เอามาดูตัวอย่างวันนี้เรียนแต่มุมฉากพอ เขาบอกว่าเป็นหรือไม่เป็นมุมฉากเราก็จะตอบแค่ว่าเป็นหรือไม่เป็นหนึ่งเป็นไหม เป็น สองเป็นไหม เป็นหรือไม่เป็น ครูไม่ค่อยแน่ใจใครมีไม้ฉาก ขอยืมหน่อย อ่ะคำแพงใกล้ๆอ้าวส่งมาส่งมาส่งเคอรี่มาส่ง อี เอ็ม เอส มาวัดดู ครูวัดดูแล้วมันอีกนิดเดียวมันจะถึงเป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่เป็นครับ นักเรียนที่อยู่ทางบ้านถ้ามีหนังสือ และมีไม้ฉากวัดช่วยกันเลยนะครับ อ่ะข้อสามเป็นไหม เป็นไหม ครูดูจาก ลักษณะแล้วไม่น่าจะเป็นอ่ะลองเอาไม้ฉากวัดดูพึบพับแบบนี้
ไม่ใช่เลย
ไม่เป็นมุมฉากนะครับไม่เป็นต้องเอาไม้ฉากวัดดูนะครับ ข้อสี่เป็นไหม
ไม่เป็น
โอ้ดูก็รู้ว่าไม่เป็น ข้อห้า
ไม่
เป็นหรือไม่เป็น อ่าจากการวัดแล้วเป็นจ้ะ ข้อหก
ไม่เป็น
เป็นหรือไม่เป็น
เป็น
จากการวัดแล้วเป็น อ่ะ เป็น คราวนี้ ที่จริง เวลาเราเอาไม้ฉากวัดนะครับไม้ฉากของเราก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็เอาด้านหนึ่ง ทาบให้มันตรงกับแขนและอีกด้านหนึ่งก็ทาบนะครับเวลาวัด เดี๋ยวจะให้ลองวัดดูในแบบฝึกหัดนะครับแล้วก็สำหรับนักเรียนที่เข้ามาดูใหม่นะครับก็ ฝากช่องของคุณครูด้วยนะครับลองเข้าไปดูว่า เนื้อหามันมียังไงส่วนมากก็จะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป สี่ หลักสูตรหกสิบ นะครับนักเรียนที่เข้ามาดูใหม่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ทำยังไงด้วย กด กดติดตามด้วยนะครับ เออกดไลค์กดแชร์กด subscribe เออกดกิ้งดิ่งให้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่ก็จะได้ อ่าเวลาลงคลิปใหม่ก็จะได้ อ่าครับอยากให้ได้ถึงสิบล้าน sub อ่าสิบล้าน sub ให้ได้สักสิบล้านวิวอ่าแต่ตอนนี้กี่วิวก็ช่างตอนนี้หน้าที่ของเราต่อไปคือทำแบบฝึกหัดที่ แปดจุดห้า นะครับแล้วก็ชั่วโมงนี้คงจะจบแค่นี้ แล้วก็พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ